สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอสาระดีๆกับช่อง san หลงเน็ตอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำหรือสอนการเอาออกแถบโฆษณา ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ยาวๆดำๆเนี่ยแถบโฆษณาที่วิ่งอยู่ ข้างๆทีวีอย่างเงี้ย ลูกค้าบางคนก็ลืม หรือว่าเผลอทำกดให้มันขึ้นแล้วเอาออกไม่เป็น บางคนก็เรียกว่าแถบโฆษณา แต่บางคนก็เรียกว่า e-pop นะครับ ตัวแถบโฆษณาที่วิ่งอยู่ตามขอบทีวี ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร เขาจะเป็นตัวบอกสเปคตัวสินค้า ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้เอาออกมันก็จะขึ้นอยู่ตลอด เพราะมันจะเป็นโหมดหน้าร้านอยู่ วันนี้จะมาสอนให้ขั้นตอนในการเอาออกนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยเรากดไปที่รีโมทนะครับ ไปที่เมนู กดที่เมนูมันจะขึ้นเมนู วันนี้จะมาสอนของซัมซุงนะครับ เพราะทีวีส่วนใหญ่ จะมีคนใช้กันเยอะจะเป็นของซัมซุง นี่ก็มาที่ทั่วไปนะครับ เลื่อนมาที่ทั่วไป นี่อยู่ที่การจัดการระบบนะครับ ตัวซัมซุงตัวใหม่อยู่ที่การจัดการระบบ แล้วเราก็เลื่อนมาจุดนี้เลยนะครับ นี่ตอนนี้มันเป็นโหมดร้านค้า โหมดร้านค้านะครับ ดูไว้ตรงนี้เป็นโหมดร้านค้า เราก็มาแก้ใหม่ซะให้เป็นการใช้งานในบ้าน แต่ตอนนี้มันถามโค้ดเราใส่ไปเลย0 4ตัว 1 2 3 4 ครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโหมดใช้งานในบ้าน นะครับ แค่นี้ ไอตัวป๊อปอัพหรือแถบโฆษณาของเรามันก็จะหายไปแล้ว จะไม่ขึ้นมารบกวนเวลาเราดู ทีวีละ นี่ก็เป็น ข้อแนะนำดีๆนะครับ เดี๋ยวจะไปสอนอีกยี่ห้อหนึ่งที่ตามท้องตลาดก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน ก็คือ LG นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น LG นะครับ LG ก็จะมีแถบอย่างนี้เหมือนกัน เนี่ยแถบ e-pop ตัวนี้หรือแถบโฆษณา ตัวนี้จะเป็นตัวบอกถึงสเปคตัวสินค้านะครับ ทุกยี่ห้อต้องมี หรือแล้วแต่ว่าจะตั้งเซตค่าเป็นตัวนี้หรือเปล่า แต่ถ้าตั้งแล้วเราซื้อไปที่บ้านและลบออกไม่เป็น ก็เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ก็สอนซัมซุงไป นี้ก็มา LG นะครับ LG ก็ตัวนี้ก็เป็นรีโมท LG เนาะ เราก็กดที่ ตัวตั้งค่านะครับ ตัวลูกเฟือง กดลูกเฟืองไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ เลื่อนลงมาตรงที่ไข่ปลา3จุดด้านล่างนะครับ พอเลื่อนลงมามันก็จะเป็นลูกเฟืองตัวนี้ นะครับ เราก็กดตกลงไปหนึ่งครั้ง นี่ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงตกลงตรงกลาง เหมือนกันเนี่ยซ้ายขวาขึ้นลงตกลงตรงกลาง เราก็กดตกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ พอกดตกลงหนึ่งครั้ง เครื่องก็จะมาหน้านี้เลย มาที่หน้าเมนูหลัก เราก็เลื่อน ลงมาที่ ตรงนี้เลยนะครับ ค่าทั่วไป ตรงนี้ค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็กด มาด้านข้าง เลื่อนมาที่ การตั้งค่าเพิ่มเติม นะครับ ตัวนี้คือตั้งค่าเพิ่มเติม กดตกลงไปหนึ่งครั้ง จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย แต่เรา ไปหาคำว่าการใช้งานในบ้าน ตอนนี้มันยังติดเป็นค่า การใช้งานในร้านค้านี่โหมดสำหรับร้านค้า ตอนนี้มันติดค่าตัวนี้อยู่พอเรามาจุดตรงนี้แล้วเรากดตกลงหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีในบ้านเราก็เลื่อนไปกดตกลงให้เป็นใช้ในบ้านนะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็จบแล้ว เสร็จแล้ว ไอแถบโฆษณาก็จะหายไปแล้วก็กดออกได้เลยดูช่องทีวีปกติได้เลย ใครไม่เข้าใจหรือว่าทำไม่ถูกยังไงนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ สอบถามมาได้ แล้วก็ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง san หลงเน็ตด้วยฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ